วันนี้พี่เอกได้รับภารกิจมาสร้างสถานีดับเพลิงอ่ะพี่ฝน
สร้างสถานีดับเพลิงดีจังเลยคราวที่แล้วพี่ฝนก็ไปสร้างสถานีดับเพลิงมาเหมือนกัน
แต่ว่าเมืองนั้นน่ะค่อนข้างกว้างใหญ่มากเลยนะ
ได้เลยถ้าอย่างนั้นแล้วก็ถ้าพี่เอกจะสร้างสถานีดับเพลิงเดี๋ยวพี่ฝนจะช่วยเอง
เดี๋ยวก่อน ตรงนี้รับตังค์ได้ด้วยพี่ฝน
รับตังค์อย่างนั้นเหรอ
เดี๋ยวข้างหลังไฟไหม้
แย่แล้วแบบนี้เราจะต้องรีบไปช่วยดับเพลิง
เราจะไปดับยังไงเรายังไม่มีอุปกรณ์สำหรับดับเพลิงเลยนะ
หรือว่านี่จะเป็น dropper สำหรับมีอุปกรณ์บางอย่างช่วยดับเพลิงหรือเปล่า
ทำไมเราสามารถรับของขวัญได้แบบไม่จำกัดเลยอะดูสิ
พี่ฝนคิดว่าเขาจะให้พวกเราฟรีแล้วก็จะรีบไปดับเพลิงไง
อ๋อแสดงว่าเป็นเพราะว่าสถานการณ์ไฟไหม้ตรงนั้นนั่นเองอะ ถ้าเรามีเงินทุนขนาดนี้แล้วก็ต้องรีบสร้างรถดับเพลิงแล้วพี่ฝน
รถดับเพลิงได้เลย
เดี๋ยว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 จะต้องกดตรงไหนก่อนล่ะถึงจะได้รถดับเพลิงเนี่ย
นี่ไงมีปุ่มให้กดเยอะแยะเลย
ตรงนั้นมีปุ่มอะไรอยู่ก็ไม่รู้
น่าจะเป็นปุ่มสำหรับเปิดสถานี
หืมปุ่มเปิดสถานีงั้นเหรอ
ใช่นี่ไงมีสายพานแล้วก็มีล้อรถหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่นะพี่เอกคิดว่าน่าจะเป็นที่เก็บรถมากกว่า
นั่นนั่นนั่นเพื่อนของเราด้านหลังเขาขับรถไปช่วยดับไฟแล้ว
แสดงว่ามีจุดที่มันมีไฟไหม้หลายที่ นี่นี่นี่ตรงนี้เจอแล้ว
นี่คืออะไร
รถดับเพลิง
ใจย่อในที่สุดเราก็สามารถเปิดรถดับเพลิงได้แล้ว
ทำไมพี่เอกขับรถดับเพลิงไม่ไปเนี่ย
ไปเลยไปเลย
เหมือนติดอะไรอยู่ข้างล่างเหมือนกันนะเนี่ย
มีปุ่มอะไรบางอย่างหรือเปล่า
ไม่น่าจะมีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองขับไปดูอีกทีดิเอาได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วตรงไหนที่ไฟไหม้นะเมื่อกี้เนี่ย
ด้านหลังด้านหลัง
ไม่ใช่ไม่ใช่หลังนี้นะ
อีกหลังหนึ่ง
หลังไหนอ่ะ
หลังซ้ายมือ
หลังซ้ายอ้าวหลังนี้ก็ไหม้
งั้นตัดสินใจแล้ว
เดี๋ยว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 เพกดับไฟก่อน
ดับไฟหลังนี้ก่อน
นี่ดับไฟฉีดน้ำ
นี่เลยจัดการเลย
ทำไมน้ำทำไมน้ำออกมาแค่นิดเดียวเองอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราจะต้องช่วยดับเพลิงกันก่อน
งั้นฉีดไปก่อน นี่มีเพื่อนมา หรือว่านี่คือบ้านของเพื่อนเรา
อย่าแล้วแบบนี้เราจะต้องเรียกเพื่อนมาช่วยแล้ว
นี่ใครก็ได้มาช่วยทางนี้หน่อย ไฟกำลังไหม้ครับ
นี่ไงนี่ไงตอนนี้พี่ฝนก็กำลังจะไปเปิดรถดับเพลิงมาช่วยนะ
ได้เลยพี่ฝน มาช่วยกันดับไฟ อ้าว ดับแล้ว
เรียบร้อยสำเร็จ
ถ้าดับไฟเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพี่เอกจะไปช่วยดับไฟตรงอื่นต่อนะ
เอาได้เลย
แล้วพี่ฝนอยู่ตรงไหนอะตอนเนี้ย
พี่ฝนกำลังเปิดรถดับเพลิงอยู่
สถานีดับเพลิงของพี่ฝนก็มีเหมือนกันงั้นเหรอ
ใช่มีเหมือนกันนี่มีกำแพงแล้ว
ทำไมมีกำแพง มีกำแพงเร็วจังอะ
มีกำแพงก่อนไงแล้วค่อยมีรถดับเพลิงเพื่อว่าพี่ฝนเปิดผิด
อ๋อ นั่นนั่นนั่น บ้านพี่ฝนนี่นะ
ไหนอ่ะ
<laughs> นั่นไงบ้านพี่ฝน
อย่าแล้วใครก็ได้ช่วยด้วย
อ้าว ไฟดับไปแล้วเหรอ
ดับแล้วเหรอ
ไฟดับไปแล้วนะ
ดีจังเลย
เมื่อกี้พี่เอกเห็นรูปพี่ฝนอยู่บนหลังคาบ้านนะแสดงว่าต้องเป็นบ้านพี่ฝนแน่นอน
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราช่วยกันดับเพลิงบ้านเรียบร้อยแล้ว
โอ้โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวพี่เอกจะขึ้นรถแล้วก็กลับเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ปลอดภัยปลอดภัย
ทำไมพี่เอก เดี๋ยวทำไมทำไมเราดันรถได้อย่างนี้เลยเหรอ
เราแข็งแรงมาก
เราแข็งแรงขนาดเราดันรถดับเพลิงอย่างนี้ได้เลยเหรอ
ใช่เพราะว่าตอนนี้เราจะต้องมีพละกำลังอย่างเยอะในการช่วยคนอื่นนะนะ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่สถานีดับเพลิงนะพี่ฝน
ได้เลย
แล้วขึ้นรถยังไงอะ
กดปุ่ม
กดปุ่มแล้วอะ
เข้าไปนั่งได้เลย
เข้าไปนั่งไม่ได้อ๋อต้องขึ้นฝั่งซ้ายมือ
ไปแล้ว
โอเคตรงนี้เขามีรถดับเพลิงสองคันเลยนะ เอาละพี่เอกขับรถกลับมาแล้วพี่ฝนอยู่ไหนอะ
อยู่ที่บ้าน
มีชั้นสองแล้วเหรอเนี่ย
ใช่อยู่นี่ไง
แค่แป๊บเดียวทำไมพี่ฝนมีชั้นสองแล้วล่ะ
ก็เขาให้เปิดฟรีนี่นา
จริงด้วยสินะพี่เอกยังไม่ได้ไปเปิดอย่างอื่นต่อนั่นเพื่อนมานะ
นี่เดี๋ยวพี่ฝนนี่เลยจะถือที่ดับเพลิงไปด้วย
โอเค งั้นเดี๋ยวพี่เอกจะออกรถแล้วนะ
ออกรถได้เลย
เดี๋ยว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 เพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อนเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวหล่นหล่น
มาเลยพี่ฝน
กำลังตามไป
ข้างหน้ามีไฟไหม้เร็วเข้า
เร็วเข้า
เดี๋ยวพี่เอกจอดรถก่อน พี่ฝน
กำลังไปแป๊บหนึ่ง
อ้าวแล้วมันดึงกลับไปได้ไงพี่ฝน
มันมีสายยางมาเมื่อกี้ดึงแล้วก็รถกลับมาเลยเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะพี่ฝนถือสายยางแต่พี่ฝนดึงรถของพี่เอกกลับไปได้ไง
อ้าวก็อันนี้ไงเขาเรียกว่ามีพลังแข็งแกร่งอะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวพี่เอกจะขับรถไปดับเพลิงข้างหน้าก่อนนั่นไงเจอบ้านไฟไหม้แล้ว
ใช่แล้วเราจะต้องรีบไปช่วยเพื่อน
ถ้าอย่างนั้นพี่ฝนก็ต้องขับรถของพี่ฝนมาอีกคันหนึ่งแล้วนะ
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวกำลังตามไป
จอดก่อนนี่บ้านเพื่อนบ้านเพื่อน เอาละแล้วก็ดับไฟ
ดับไฟเลย
ดับไฟนี่ดับแล้ว
สำเร็จ
ดีใจด้วยนะเพื่อน
สำเร็จแล้วแต่ความจริงแล้วเราควรจะป้องกันไม่ให้มีไฟเพลิงไหม้เกิดขึ้นนะ
อันนั้นก็จริงอ่ะนะที่บ้านใครกันเนี่ย
นี่บ้านใครบ้านพี่เอกหรือเปล่า
อ้าวบ้านพี่เอกเอง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แย่แล้ว
อ้าวหายไปแล้วไฟหายไปแล้ว
แล้วกดปุ่มปิดไฟอัตโนมัติได้หรือเปล่า
อ๋อแสดงว่าอยู่ใกล้ๆนี่เขาก็จะดับให้เองงั้นเหรอ
ก็น่าจะเป็นไปได้นะ
อืมเพื่อความถูกต้องนะเดี๋ยวพี่เอกก็จะดับไปอีกทีหนึ่งแล้วกันแล้วก็ แล้วทำไมของพี่เอกถึงไม่มีปุ่มเพิ่มขึ้นมาล่ะของพี่ฝนมีไหมเนี่ย
มีปุ่มเพิ่มขึ้นมาอย่างเยอะเลย
เนี่ยของพี่เอกมีแค่ชั้นล่างแล้วก็มีรถคันนี้คันเดียวเอง
พี่เอกลืมกดปุ่มตรงไหนหรือเปล่า
โอ้นั่นบ้านบ้านเพื่อนมาแล้วมาช่วยแล้วเพื่อน
นี่ไงต้องไปช่วยบ้านเพื่อนด้วย
นี่นี่เพื่อนวิ่งมาจากไหนไม่รู้พี่เอกมาช่วยแล้ว
นี่เราถือสายยางไปช่วยได้เลย
นี่ฉีดน้ำเข้าไปแล้วเพื่อนช่วยกันดับไฟเร็วเข้า
ตอนนี้เพลิงไหม้เป็นไงบ้าง
ยังไม่ยอมดับเลยเอาดับแล้วดับแล้วดับแล้ว
ดับแล้วเหรอ
เอาแล้วนะเดี๋ยว
สำเร็จ
เดี๋ยวพี่เอกจะไปเปิดตรงนี้ต่อแล้วสถานีดับเพลิงของพี่เอกมีแค่ฐานรากเอง
เราจะต้องไปเปิดปุ่มด้านหลังเปิดปุ่มกำแพง
รู้สึกว่าตอนนี้พี่เอกจะมีเงินเป็นแสนแล้วแต่ยังเปิดอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
เปิดปุ่มกำแพง
จริงด้วยต้องเปิดกำแพงก่อน แล้วก็เปิดกำแพงข้างหลัง
ใช่ เปิดให้ครบเลยแล้วก็จะมีบันได
แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ กำแพงด้านข้าง
ใช่ กำแพงอย่างเยอะ
กำแพงนี่จำเป็นมากเลยใช่ไหม
ใช่ ถ้าไม่มีกำแพงแล้วก็เปิดชั้นสองไม่ได้ไง
ประตูแล้วก็รูปภาพด้วยเหรอ
ใช่
ไปไหนมาเนี่ย
ก็ไปบ้านมา
โอเค โอเค เดี๋ยวพี่เอกจะเปิดเส้นทางตรงนี้เพิ่มเติม แล้วก็นี้ก็เป็นประตู นี่อะไรอ่ะ ฮะ ถังดับเพลิง
กำแพง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฝนใจเย็นใจเย็นใจเย็น ตรงนี้ไม่มีแล้ว กำแพงอีกแล้ว
ใช่ พอเราเปิดกำแพงครบก็จะมีชั้นสอง
อันนี้จะเป็นชั้นวางของ
ตังค์หมดหรือยัง
ตังยังไม่หมดเหลือครึ่งหนึ่งเหลือห้าหมื่น
เหลือห้าหมื่นใช่ไหม
เขาให้ตังมาเยอะมากเลยนะ เป็นแมปที่ใจดีมากๆเลย
ให้ตังค์มาอย่างเยอะ
แล้วก็อันนี้จะเป็นที่เก็บของแล้วก็มีถังขยะด้วยนะ เผื่อของบางอย่างที่เราเก็บมาแล้วใช้ไม่ได้เราจะได้ต้องทิ้งไว้ตรงนี้ นี่อะไรอ่ะ
เปิดไฟ
หมดแล้วอ่ะพี่ฝน
ชั้นสองมาแล้ว
แล้วจะขึ้นมายังไงชั้นสองอ่ะ
บันไดไง
อ๋อจริงด้วยนี่ไง ซื้อบันได
เห็นไหมบอกแล้ว
แล้วก็ซื้อชั้นสอง
พอเราเปิดกำแพงปุ๊บชั้นล่างใช่ไหมเขาก็จะมีบันไดชั้นสอง
แล้วโอ้นี่นี่นี่มีมีช่องสำหรับเวลาพนักงานดับเพลิงเขากระโดดลงไปด้วยจำได้
ใช่ นี่เลยอย่างเท่เลย
นี่ไง แต่ว่ายังไม่มีเสาอ่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะต้องเปิดให้ครบก่อน
เก็บตังก่อน โอ้แป๊บเดียวได้มาสามหมื่นเลย แล้วก็ขึ้นไปเปิดข้างบนต่อ ตอนนี้ยังไม่มีเหตุเพลิงไหม้ใช่เปล่า
ด้านนอกยังไม่มี
ห้องนี้ยังไม่มีอะไรเลยอ่ะ ห้องนี้ก็ไม่มี มีแต่ห้องที่พี่ฝนยืนอยู่เหรอ
ใช่ มีปุ่มอยู่ข้างในเนี่ย
อันนี้คือสายพาน
สายพานการผลิต
เอาละ ตอนนี้มีทั้ง dropper และอัปเกรด เรากระโดดลงไปทางนี้เลยได้แล้วพี่ฝน
ใช่ กระโดดลงไปเก็บของได้เลย
ได้มาอีกเท่าไหร่เนี่ย หมื่นห้า อ้าว ของหล่นลงมาข้างนอกอะทำไงดีอะ
เดี๋ยวหล่นลงมากระเด็นลงมาเลยเหรอ
หล่นลงมาแล้วเราก็จะไม่ได้ตังค์อะดิ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราทำที่กั้น
ไม่มีที่กั้นสักหน่อย
เราทำห้องกั้นไง
นี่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 อัปเกรดตรงนี้น่าจะ น่าจะผ่านพ้นไปได้
ใช่ นี่ไงมีที่กั้นมาแล้ว
แล้วเขาจะให้พี่เอกไปไหนเนี่ย
มีลูกศรเหรอ
พี่เอกมีสถานีดับเพลิงตรงนี้อยู่แล้ว ทำไมต้องไปเปิดอีกที่หนึ่งอะ
เขาอาจจะต้องให้เราไปรับภารกิจอะไรหรือเปล่า
ไม่มีแล้วนี่ไง ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ เดี๋ยวเราออกไปตะเวนดับเพลิงข้างนอกกันดีกว่าพี่ฝน
เขาอาจจะมีภารกิจไง
ภารกิจอะไรแล้วมันเดินไปก็ไม่ได้เนี่ย ทางลงอยู่ตรงไหนหาไม่เจอแล้ว
อยู่อีกห้องหนึ่งฝั่งนี้
อ๋อ เออเจอแล้วนี่ไงบันไดอยู่ตรงนี้
หาทางลงไม่เจอเหรอ
นี่ไง ตังเป็นหมื่นเป็นแสนแล้วแต่ว่าไม่มีอะไรให้เปิดเพิ่มเติมแล้วนะ
เดี๋ยวมีชั้นสาม
จะมีชั้นสามได้ไงกัน
มีชั้นสามอย่างแน่นอนแต่ตอนนี้เราจะต้องไปช่วยเพื่อนดับเพลิงก่อน
พี่เอกชอบรถดับเพลิงมากเลยนะเท่ เอาละ ตรงนี้ไม่มีปุ่ม
ไม่มีปุ่มแล้วบอกว่าปุ่มอยู่ข้างบน
อะไรอ่ะ
tower
แค่นี้เหรอ มีแค่นี้จริงๆด้วยพี่ฝน
หมดแล้วเหรอ
<laughs> หมดแล้วอ่ะ
หมดแล้วจริงอ่ะ
มีแค่ปุ่ม tower แล้วพอขึ้น tower ไปแล้วจะไปอยู่ตรงไหนก็ไม่มีอะไรแล้วเห็นเปล่า
เราจะต้องมีหลังคาสิ
ใช่ไงปกติต้องมีหลังคา
มันต้องมีหลังคาเพิ่ม
ไม่มีแล้ว tower ก็ขึ้นทางไหนอะขึ้นไม่ได้เห็นเปล่า
มันจะต้องมีบันไดเพิ่มเข้าไปแย่แล้วบ้านพี่เอกไฟไหม้
เอาจริงด้วยบ้านพี่เอกไฟไหม้
ไปดับไฟก่อนดีนะ
มัวแต่ มัวแต่ทำสถานีดับเพลิงไม่ได้ดูบ้านตัวเองเดี๋ยวก่อน
ดีนะที่นี่เราอยู่ในเกม
นะอยู่ในเกมเลยอยู่จริงๆคงทำอย่างนี้ไม่ได้มาแล
ไม่ได้ไม่ได้แน่นอน
้ว อ้าว
ดับไฟไปแล้วเรียบร้อย
ใครดับไฟให้พี่เอกไปแล้วสงสัยจะเพื่อน ต้องเป็นเพื่อนแน่เลยพี่ฝน
นี่ไงเพื่อนขับรถมาแล้ว
เพื่อนเหรอคนนี้ใครอ่ะ
เพื่อนพี่เอกไงใช่
ใช่เหรอ อ้าวงั้นพี่ฝนออกรถเลย
ออกรถเลยนะ
ขับดีๆดิ
นี่ไงกำลังถอยหลังอยู่
ไปเดี๋ยวพี่เอกจะไปช่วยดับไฟ
เอาไปเลย
รอด้วย
วิ่งตาม
รอด้วยโอ้โหแล้วขับซะเร็วเลย
นั่นฝั่งนั้นเจอแล้วบ้านไฟไหม้อยู่เราจะต้องรีบไปช่วยดับเพลิง
อ้อมไปไหนแล้วเนี่ย
อ้อมไปรอบเมือง
อ้อมไปได้ยังไงเดี๋ยวรอพี่เอกเดี๋ยวดิ
นี่ไง
โหแล้วก็จะวิ่งตามไปทัน
บ้านหลังนี้
บ้านหลังไหน
บ้านพี่ฝนเอง
บ้านพี่ฝนไฟไหม้
นี่ไงแย่แล้ว
ไปช่วยกันดับไฟแล้วทุกคน
ดีนะอยู่ในเกมนี่ในชีวิตจริงเราจะต้องแจ้งคุณตำรวจด้วยนะ
เรียบร้อยดับแล้ว
ดับแล้วเรียบร้อย
พี่เอกคิดว่าเดี๋ยวพี่เอกจะกระโดดขึ้นรถพี่ฝนไปน่าจะมีแบบที่ให้นั่งด้วยนะ
ไม่มี
ไม่มีไม่มีแต่อีกแมปหนึ่งมีจะถอยไปไหนรอเดี๋ยว
อะถอยไปตั้งหลัก
ถอยไปตั้งหลักอะไรเดี๋ยวพี่เอกมาก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
กระโดดขึ้นมาได้ไหม
ได้ได้เดี๋ยวต้องขึ้นไปยืนอยู่ตรงกระเช้านี่
ไปแล้วนะพร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าพร้อมแล้วนับหนึ่งสองสามไปเลย
ไปเลยแบบนี้ไม่หล่นแน่นอน
อ่าไม่หล่นไม่หล่น
ไม่หล่นไม่หล่นเราจะไปดับไฟให้รอบๆเมืองเลยตอนนี้
ใช่เราจะต้องช่วยเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาแล้ว
ทะลุต้นไม้ไปทำไม
นี่บ้านหลังนี้มาถึงแล้ว
นี่ดับไฟดับไฟดับไฟ
ช่วยกันหน่อยเร็วเข้าพวกเรา
เอาละตอนนี้ทุกคนมาช่วยกันดับไฟแล้ว
เรียบร้อยไหม
แล้วทำไมพี่ฝนไม่ลงมาช่วยกันเล่า
พี่ฝนขับรถไง
สายยางมันดึงได้สองทาง
จริงเหรอ
จริงเมื่อกี้พี่เอกก็ไปดึงมานี่เพื่อนมาช่วยแล้วเห็นเปล่า
เอาเพื่อนมาช่วยแล้วนี่ตอนนี้ตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจว่า
พี่ฝนกระโดดลงมาช่วยดีกว่า
โอเคแต่ตอนนี้ไฟก็สงบแล้วนะ
ใช่สงบสุขแล้วพวกเรา
ใช่ใช่แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วแล้วก็
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พี่เอกกับพี่ฝนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุยมีเหตุอีกแล้วรีบไปเร็วเข้าพี่ฝน
นี่ไงเราจะต้องช่วยกันดับเพลิง